สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี AJANMAY ทุกคนเลย วันนี้มีของฟรีมาแจก เอฟ ซี จ้ะอ้าวใครอยากได้เงินเข้ากระเป๋าแบบฟรีๆ พิมพ์มาข้างล่างหน่อยนะคะ ใต้คอมเมนต์ว่าเป็น เอฟ ซี AJANMAY ค่ะอ้าวใครพิมพ์เดี๋ยวทีมงานแจกเลยนะคะ แจกเลย ใครไม่ได้พิมพ์มาไม่แจกนะบอกซะก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีแจกของฟรีตอนท้ายวันนี้เอาเคล็ดลับฟรีๆมาบอกแล้ว หก เคล็ดลับเสริมดวง แก้ฮวงจุ้ยนะคะ แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์นะคะ คิดดูว่าถ้าตัวเรานะ ชีวิตดีขึ้นเงินเข้าดีขึ้น สามีพ่อแม่ลูกเงินเข้าดีขึ้นนะคะ หรือเพื่อนๆหุ้นส่วนเราเงินเข้าดีขึ้น ลูกน้องเราเงินเข้าดีขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องการเงินมาเดือดร้อนเราใช่ไหมดังนั้นเราช่วยผู้อื่นได้ดี มีเงินเข้าชีวิตเราก็ดีขึ้นด้วยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ สิ่งที่อาจารย์จะนำมาแบ่งปันพวกเราก็คือว่า หก เคล็ดลับเสริมดวง แก้ฮวงจุ้ยนะคะ แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ใครที่กำลังเป็นหนี้อยู่ เศรษฐกิจตกต่ำตกงานอยู่นะคะ ไม่มีเงินเลย ตอนนี้ลำบากลำบน หรือเอาเป็นว่ารวยและมีเงินเยอะแต่ชอบของฟรีเอามาฟังกันทางนี้จ้ะ เตรียมปากกากระดาษมาจดเลยจ้ะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่อยากให้พวกเราเนี่ยเสริมดวงแล้วก็ปรับแก้กันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการ จัดทางเข้าบ้าน ไม่ว่าวันนี้นะคะ คุณจะอยู่ห้องแถว คอนโด อพาร์ตเมนต์ บ้านเดี่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณกำลังเปิดทาง รับเงินแล้วหรือยัง ทางเข้าบ้านของเรานะคะ ถ้าคุณมีของอะไรขวางอยู่ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า ตู้เก็บของ ลังเศษกระดาษนะคะ ต้นไม้วางเกะกะหู สักพักหนึ่งเนี่ยโหชอบแคคตัสมาก กระบองเพชรปลูกเข้าไปจ้ะ ปลูกจนลามมาขวางหน้าบ้านแล้วนะ ขวางทางเข้าของเงิน เงินจะเข้ามาเป็นไง โดนขวากหนาม อยากเข้าไหม ไม่อยากเข้าเงินก็จะหนีเราไป โอเคไหม ดังนั้นคุณไปดูเลยนะคะ สมมุติว่าคุณอยู่บ้านเดี่ยว ตั้งแต่รั้วบ้านคุณจนกระทั่งเข้าประตูบ้านของคุณเนี่ย มีอะไรขวางไหม อย่างน้อยๆรัศมีนะคะ อันนี้ถ้าบ้านเดี่ยวนะ ประมาณกว้างเนี่ย กว้างประมาณนี้นะคะ จากมือเนี่ยประมาณหนึ่งวา ต้องโล่งเปิดทางเวลคัมเชิญเข้ามาเลยจ้าเงินจะเข้ามาหาเลยนะ รีบเลยค่ะ วันนี้ใครที่มีอยู่รีบเอาออกเลย รับรองว่าอันนี้ไม่เสียตังค์คุณได้แค่ปรับย้ายนะคะ แล้วเงินจะเข้าดีขึ้น ข้อที่สองค่ะ กระจกค่ะ เคยไปหลายบ้านหูกวาดบ้านทำความสะอาดดีมากแต่กระจกเป็นคราบ กระจกเนี่ยเปรียบเสมือนดวงตานะคะแล้วก็เปรียบเสมือนกับตัวสะท้อนพลังงานต่างๆนะคะดังนั้นกระจกที่เราส่องอยู่นะไม่ว่าจะเป็นกระจกในการที่แบบส่องแต่งหน้านะคะกระจกตามจุดต่างๆกระจกในห้องน้ำแตกร้าวไหม มัวไหมสกปรกไหมถ้ากระจกแตกร้าวมัวหรือว่าไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย เออมันแปลกนะมันแบบ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะทำอะไรดีเอ๊ะไม่มีไอเดียในการทำมาหากินเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจกเงาหรือกระจกหน้าต่างรอบบ้านคุณเช็ดเลยค่ะนะคะน้ำยามีอยู่แล้วไหมไม่มีค่ะอาจารย์ไปเอาน้ำยาล้างจานก็ได้ค่ะผสมเห็นไหมไม่ต้องเสียตังค์เลยมาบอกกันแบบฟรีๆรีบไปเช็ดเลยนะคะแล้วถ้ากระจกแตกอยู่ล่ะคะอาจารย์อันนี้ต้องเสียตังค์หน่อยนึงนะคะเปลี่ยนกระจกใหม่นะหรือคุณไปเอากระจกห้องข้างๆก็ได้มาส่องโอเคไหมแต่เมื่อไหร่ที่กระจกแตกมันหมายถึงความแตกร้าวนะคะหรืออาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยโดยเฉพาะถ้ากระจกคุณแตกนะอาจารย์เคยเห็นบางบ้านนะแตกอย่างนี้เลยเวลาส่องในกระจกนะเหมือนพาดคออย่างนี้เลยอะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บร้าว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 แบบนี้นะอย่าทำเป็นเรื่องเล่นนะไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะข้อที่สามค่ะ เรื่องความสะอาดคุณจำไว้ดีๆนะคะ เงินชอบพลังงานหยาง ไม่ชอบพลังงานหยิน แล้วอะไรคือพลังงานหยิน รก อับทึบอากาศไม่ถ่ายเท รกอับทึบอากาศไม่ถ่ายเท บ้านคุณเป็นแบบไหนระหว่างพลังงานหยินกับพลังงานหยางสะอาดเรียบร้อยอากาศถ่ายเทไม่มีฝุ่น บ้านคุณเป็นแบบไหนอยู่คะ ถ้าบ้านคุณเป็นพลังงานหยินมากกว่าพลังงานหยางอย่าแปลกใจที่เงินไม่ชอบ เงินไม่เข้าแล้วเงินยังออกอีกต่างหากเป็นไหมอ่ะเป็นคอมเมนต์มาใต้คลิปเลย จะได้บอกคนอื่นเป็นไหมคะเป็นคอมเมนต์มาเลยใต้คลิป ถ้าบ้านคุณมีพลังงานหยินมากกว่าพลังงานหยาง เงินจะไม่เข้าแล้วเงินจะอยากออกด้วยเพราะนั้นวันนี้ใครฟังอยู่นะคะทำความสะอาดบ้านเลยวันนี้คุณไม่เสียตังค์นะ คุณบอกว่าโหมันรกมากค่อยๆทำไปสินะคะแทนที่วันนี้คุณจะมีปัญหาเรื่องเงินคุณเอาเวลาเนี่ยแทนที่จะไปคิดเรื่องเรื่องปวดหัวเรื่องเงินเศร้าแบบว่าดราม่าเครียดมันไม่มีประโยชน์ค่ะคุณลุกขึ้นจัดบ้านเลยเช็ดทำความสะอาดบ้าน อาจารย์บอกเลยว่าสิ่งที่อาจารย์นำมาบอกคุณวันนี้ฟรีๆหกข้อกับวิธีการแก้นะ ถ้าคุณแก้ครบหกข้อเนี่ย คุณจะเห็นความว้าว และมีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างแน่นอน ข้อที่สี่ค่ะ บริจาคของที่ไม่ใช้แล้ว ของอะไรก็แล้วแต่นะคะจำไว้เลยถ้าเราไม่แตะต้องไม่ใช้มันเกินหนึ่งปี แปลว่าของสิ่งนั้นอาจจะ อาจจะนะคะไม่ได้มีคุณค่าหรือไม่ได้อยู่ในการใช้งานของเราแล้ว แต่ของสิ่งนั้นอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้คนอีกมากมายทั่วโลก บริจาคเลยค่ะ นอกจากคุณจะได้บุญกุศลจากการบริจาคแล้วนะคะ คุณยังได้บ้านที่ดีที่เปิดกว้างนะ แล้วมีพื้นที่เหลือสำหรับในการเก็บทรัพย์ใหม่หรือของใหม่ๆที่คุณอยากได้ อาจารย์คะ สิ่งของสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อให้มา ตั้งแต่หนูเด็กๆแล้วแบบว่าท่านเสียชีวิตไปแล้วหนูอยากเก็บไว้ในความทรงจำ ถ้าอย่างนั้นเช็ดทำความสะอาดค่ะ มันดูแลระลึกถึงท่านบ่อยๆนะคะ แล้วเช็ดทำความสะอาดของสิ่งนั้นให้สะอาดไม่มีฝุ่นเกาะ แบบนี้คุณเลือกได้ ระหว่างหนึ่งบริจาค สองทำความสะอาดให้ดี ข้อห้าค่ะ อันนี้หลายคนละเลยโดยเฉพาะช่วงโควิดแบบนี้นะ อาจารย์ไปแก้ฮวงจุ้ยหลายบ้านมากแล้วพบเจอว่ายิ่งคุณอยู่บ้าน ห้องครัวคุณยิ่งรก เออมันแปลกไหม แทนที่อยู่บ้านทำกับข้าวกินแล้วแบบว่าจะจัดการให้มันสะอาด แต่ไม่เป็นอย่างนั้นไงคะ บางบ้านเนาะ ทานอาหารเสร็จแล้วทำกับข้าวเสร็จหมักไว้ในอ่าง คุณจำไว้เลยนะคะว่าบ้านไหนที่มีจานที่รอการล้างกองไว้เป็นภูเขาเลากา บ้านนั้นจะอับโชค บ้านคุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่า รีบล้างทำความสะอาดนะคะ อย่าให้มีเศษอาหาร ทิ้งขยะทุกๆวันนะคะ ถ้าบ้านคุณมีพื้นที่นะ ก็เอาเศษอาหารไปหมักก็ได้นะคะ หรือว่าแยกขยะสักหน่อยนึง เพื่อให้คนที่มาเก็บขยะเขาสามารถเอาไปทำอะไรได้ แล้วก็ไม่ต้องมาลื้อขยะ ระหว่างเศษอาหารกับถุงพลาสติกต่างๆนานา ต้องบอกว่าอันไหนที่ทำให้ครัวคุณสกปรกรก คุณจัดการให้เรียบร้อยเลย แล้วครัวที่ดีครัวที่สะอาด คนที่เป็นระเบียบเรียบร้อย และมีอาหารการกินเต็มอุดมสมบูรณ์ตลอด และมีการใช้งานครัวนั้นอย่างสม่ำเสมอ คุณจะมีกินมีใช้ไม่มีวันอดอยากอย่างเด็ดขาด ไม่เชื่อลองดู แต่ถ้าใครเปิดประตูบ้านมาแล้วเจอประตูครัวเลย อันนี้ไม่ดีนะคะ เพราะเงินคุณจะหมดไปกับการกิน โอ้โห ใครว่าที่ไหนเด็ดที่ไหนอร่อยต้องกิน แล้วมันจะกลายเป็นว่าพอคุณเน้นแต่เรื่องของกิน entertain เนี่ย คุณจะละเลยในเรื่องของแบบบางทีคุณใจใหญ่ไปไง ก็จะถูกหลอกถูกโกงได้ ดังนั้นใครที่เปิดประตูบ้านมาแล้วเจอประตูครัวเลย หาผ้าม่านไปติดไว้ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อหก เป็นเรื่องของการหันหัวเตียง อันนี้เสริมดวงแก้ฮวงจุ้ยอย่างที่แบบคุณไม่ต้องเสียเงินเลยนะ จริงๆทั้งหมดแหละหกข้อไม่เสียเงินเลย แต่ข้อนี้ให้ผลมากที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณนอนอยู่บนเตียงเนี่ยมากกว่าสี่ละอ่ะมากกว่าสี่แน่นอน สี่ หก แปด ชั่วโมง แปลว่าอะไร แปลว่าหนึ่งในสามของชีวิตของคุณเนี่ย เตียงมีผลมหาศาล ในคลิปนี้นะคะจะพูดถึงเรื่องของการที่หันหัวเตียง อย่าหันหัวเตียงไปทางหน้าต่าง เพราะมันจะทำให้คุณนอนไม่หลับ เพราะนั้นหันหัวเตียงให้ดี แล้วมองขึ้นไปนิดนึงค่ะ เวลาเรานอนบนเตียงแล้วมองขึ้นไปนิดนึง นอนอยู่ใต้คานไหม นอนอยู่ใต้ฝ้า หลุม ที่หลุมเนี่ยมันดันอยู่ตรงกลางตัว แต่ขอบมันอยู่ทับเราไหม อาจารย์มีลูกศิษย์เคสหนึ่งนะ เป็นผู้บริหารระดับสูงค่ะ ของบริษัทมหาชนนะ ปรากฏว่าบ้านเขาอะคือบ้านเศรษฐีเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะมีหลุมไง มีหลุมฝ้า ปรากฏว่าหลุมฝ้าเนี่ยมันกว้างนะ ตรงที่มันไม่ได้เป็นหลุมอะมันกว้างนะคะ แล้วตรงนั้นน่ะมันพาดอยู่ตรงระหว่างนี้ เนี่ยประมาณตัวนี้ ปรากฏว่าเขามีโรคจากนี้ขึ้นไปเลยนะ แล้วนอนไม่หลับ สิบสาม ปีกับการนอนไม่หลับ เมื่อย้ายมาอยู่บ้านนี้ คุณว่าทรมานขนาดไหน และสิ่งที่เขาเป็นนะ ผมเขาร่วงหมดเลย แล้วเขาก็ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห มีปัญหาด้านความสัมพันธ์กับคนในบ้าน ดังนั้นใครมีปัญหานี้นะคะ ปรับเปลี่ยนเตียงใหม่ ย้ายหัวเตียงใหม่ หรือเอาถ้ามีฝ้าหลุมแล้วคุณต้องนอนแบบตรงแถบที่มันทับคุณนะ คุณปิดฝ้าหลุมไปเลยค่ะนะยกระดับฝ้าให้มันแบบว่าเท่ากับตรงที่มันเอ่อมันเป็นหลุมขึ้นไปสูงๆอะนะ ปรับเปลี่ยนดูนะคะ หก ข้อนี้อ่ะสรุปให้ฟังนะเอาละค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับ หก เคล็ดลับเสริมดวงแก้ฮวงจุ้ยโดยที่ไม่เสียตังค์ เห็นไหมอาจารย์เอามาฝากพวกเราฟรีๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ไปปรับแก้ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อยากจะให้พวกเราแบ่งปันเป็นวิทยาทานนะคะ แชร์ไปตามกลุ่มไลน์ต่างๆ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้คนรอบตัวได้รู้นะคะ หรือว่าแบ่งปันแชร์ไปทาง Facebook ก็ได้ หรือว่าใครที่ดู TikTok อยู่นะคะ ฝากด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่เรามีชีวิตที่ดีขึ้น คนรอบตัวเรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีด้านการเงินที่ดีขึ้น หรือแม้กระทั่งว่าเขาไม่มีปัญหาด้านสุขภาพ มันก็ไม่กระทบด้านการเงินของเราด้วย แบบนี้ดีไหมล่ะคะ ลืมไปมีของแจกค่ะทุกคน ตามที่อาจารย์บอกไว้ที่ต้นคลิปนะคะ อาจารย์มีของแจก มีภาพ wallpaper นะคะ อ่า ช่วงนี้แจกนะ เป็น wallpaper desktop ก่อน wallpaper มือถือนะ รออันต่อไปนะ wallpaper desktop ใครทำงานกับคอมพิวเตอร์ คุณรู้ไหมคะว่ามันมีผลกับการทำงานของคุณมาก ไม่ว่าคุณจะเงินเข้าหรือเปล่า คุณจะตำแหน่งขึ้นไหม คุณจะทำงานแล้วโดนเจ้านายด่าหรือเปล่า wallpaper desktop คอมพิวเตอร์มีผล และใครอยากได้ของฟรี ปกตินะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้แจกฟรีนะคะ แค่ add ไลน์ตามนี้นะคะ มาเป็นเพื่อนกัน มาติดตามกันนะคะ ที่ at sign AJANMAY com นะคะ ต้องมี at sign ด้วยนะ มี at อยู่ข้างหน้าด้วย ไม่งั้นไม่เจอนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะว่าขอภาพมงคล นะคะ นะขอภาพมงคลนะ อาจารย์จะตั้งระบบไว้เพราะว่าตอบทีเป็นพันๆคนไม่ไหวนะคะขอภาพมงคลนะคะแล้วระบบจะขึ้นให้เราเลือก ว่าคุณน่ะอยากจะได้ภาพมงคลเสริมดวงด้านไหนนะคะก็เลือกตามนั้นไปเลยเอาละค่ะวันนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วใครที่ปรับแก้แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปอาจารย์นะคะแล้วก็ส่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้อาจารย์แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เห็นว่าคลิปนี้ดีนะคะอย่าลืมแชร์แล้วก็แบ่งปันไปให้เพื่อนๆแล้วก็คนที่คุณรักด้วยนะคะรับรองว่าจะมีคลิปดีๆมาฝากอย่างแน่นอนค่ะใครที่ติดตาม AJANMAY จะรวยยิ่งๆขึ้นไปทุกคนเลยนะคะและอย่าลืมนะคะดูคลิปแล้วอย่าลืมไปตาม add ไลน์เป็นเพื่อนกับ AJANMAY ด้วยนะคะ at sign นะคะ A J A N M A Y นะคะ .com นะคะต้องมี at sign อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะหลายคน add มาแต่ไม่มี at sign ไม่เจออาจารย์นะคะและยังไงมาเป็นเพื่อนกันมาติดตามกันนะคะรับรองว่าชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมไปดูคลิปหน้ากันนะคะมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะมากๆเลยสวัสดีค่ะ